เทคโนโลยีใหม่นะครับที่มาช่วยปั้นหุ่นโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายหรือว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย ตัวโปรแกรม emsculpt ที่ใจรักษ์คลินิกนะครับตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยี HIFEM HIFEM นะครับคือเทคโนโลยี High Intensity Focus Electromagnetic Energy คือการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองเป็นการกระตุกเส้นใยกล้ามเนื้อและเส้นประสาทของเรา เทคโนโลยีตัวนี้นะครับจะมาช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการหดตัวยิ่งกว่าการออกกำลังกายตามปกติ การขยับกล้ามเนื้อใช่ไหมมันจะมีเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อเป็นหลัก แต่ว่าหลักการการหดตัวแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น Super Maximal Contraction นะครับคือการหดตัวที่เยอะมากๆ ยิ่งกว่าการออกกำลังกายนะครับคือทำประมาณ 30 นาทีเนี่ยเหมือนการซิทอัพประมาณ 20,000 ครั้ง ตัวนี้เป็นตัว USFDA นะว่าสามารถทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อได้จริงๆ เป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานที่สุดจากประเทศอังกฤษ กระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับได้ประมาณ 16-20% แล้วก็ลดไขมันเฉพาะจุดนะครับทำให้รอบเอวลดลงได้ แล้วทำตรงไหนได้บ้างทำบริเวณหน้าท้องได้ อันนี้ตรงที่เห็นผลชัดสุดเลย กล้ามเนื้อ biceps กับ triceps ได้ทำกล้ามเนื้อก้นนะครับ buttock แล้วก็ทำกล้ามเนื้อน่อง ส่วนอื่นๆเนี่ยถ้าอยากจะทำก็ทำได้ FDA approve ที่สามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ภายใน 4 สัปดาห์แบบเห็นผลชัดเจนนะครับ